ถ้าเห็นความจริงแล้วก็จะไม่รู้สึกว่าอยู่คนเดียวเป็นทุกข์หรืออยู่กับคนอื่นเป็นทุกข์ มันเป็นแค่ความยึดถือของจิตใจเท่านั้น เป็นเรื่องของรูปเป็นเรื่องของนาม เป็นเรื่องของสิ่งที่มีจริงในปัจจุบันขณะนั้น ถ้ากระจ่างแจ้งปุ๊บมันจะสละละวางความยึดถือความติดข้องต่างๆลงไปเรื่อยๆ เป็นการบำบัดขั้นเด็ดขาดในพระพุทธศาสนา คนที่บ้าจะบ้าเพราะความโลภ บ้าเพราะความโกรธ บ้าเพราะความหลงที่บ้าเยอะสุดนั้นก็คือความหลง คือไม่รู้ตามความเป็นจริง ความต้องการภายในพอไม่ไม่ได้มันก็จะมีเวทีสำหรับแสดง คือมันจะประทุษร้ายที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าโทสะประทุษร้ายทุกอย่างแม้แต่ตัวเอง ประทุษร้ายร่างกาย ประทุษร้ายจิตใจ ด้วยตัวนี้เกิดมาเพื่อทำลาย อีกตัวโลภะเกิดมาเพื่อสร้าง แต่โมหะนี่เอาทุกอย่างรวบหมดเลย ฆ่าก็ได้ ทำลายก็ได้ ทำให้หลงวนเวียนอยู่แบบนี้ สามอย่างอย่างนี้ แต่สามอย่างที่จะทำให้หลุดพ้นต้องขับเคลื่อนได้ให้ดี คือต้องมีอริยมรรคมีองค์แปด สรุปให้สั้นก็คือ ศีลสติสมาธิ ปัญญาหรือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ